ครับ เอ่อ ขี่ราคะ อี พี ไหนก็ไม่รู้ น่าจะสี่สิบกว่าๆแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาที่ เอ่อ วัดปากอ่าวบางตะบูน นะครับ วัดปากอ่าวบางตะบูนนี่คือ เนี่ยพอลงสะพาน มีสะพานบางตะบูน นี่ก็เป็นกระเตงที่เขาให้เช่าตกปลาด้านหน้าครับ ครับต้องนั่งเรือออกไปนะครับ มี หมอเป็นกระเตงตกปลา ครับ บรรยากาศรอบวัด ครับ นี่เป็นปากอ่าวก็มีร้านอาหารค่อนข้างเยอะครับแถวนี้ ครับนี่คือฝั่งวัด ฝั่งวัด นี่พาลูกมาเที่ยวด้วย ตูนตูนไอ้ต้าดูจูดี้ดิ เอาจูดี้ไปหน่อยดิ ออกกล้องหน่อย เอ้ยดูดิเอ้ยน่ารักจูดี้เอ้ยดูดิเอ้ย
น่างงเลย
<laughs> นี่ลูกลูกสาวคนการ์ตูนน้องกำตูน มีชื่อ ชื่อนาง หมาหมาสุดที่รักเขา เดี๋ยวเราก็จะมาดู นี่ร้านอาหารกันครับตรงวัด วัดก็มีร้านอาหารอยู่อะไรอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวมันจะได้ จุดไฮไลท์ที่ ที่ที่วัดปากอ่าวบางตะบูนครับ จะเป็นโรงเรียนเก่า สมัย ที่ผมถามถามลุงเขาบอกประมาณร้อยกว่าปี ครับเดี๋ยวไปดูว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับในวัด เก่าเลยครับ เก่า เป็นโรงเรียนเก่า อันนี้เป็นโรงเรียนเก่าอะครับ อ๋ออายุอายุนานไหมครับตอนหลังนี้ครับ เป็นร้อยครับเกือบร้อยนะ อ๋อครับ นี่ไปดูครับ เดี๋ยวมาดู เนี่ยครับ เป็นไงครับ เป็นโรงเรียนเก่า ถามเข้ามาอายุประมาณร้อยกว่าปีได้ครับ เกือบร้อยปี สถาปัตยกรรมยังเก่าเลยนะครับ เก่ามากเลย นี่ก็น่าจะเป็นโรงเรียนโรงเรียนใหม่โรงเรียนวัดปากอ่าว นี่ก็เป็นวัดปากอ่าว บางตะบูน เดี๋ยวเราเข้าไปดู ด้านในกันครับ โอ้เก่าเลยอันนี้ ผมไม่ได้เขาจะอนุรักษ์เปล่าไม่รู้เนอะเริ่มผุพังหลังคา อืม วันนั้นล็อกไว้ก็สวยเลยนี่แบบนี้นะผมว่า เก่า น่าจะเป็นมีอาคารเดียวเนาะผมว่า กลางคืนนี้น่าจะน่ากลัวอยู่ครับ น่าจะมีตัวอยู่ มีคนดูแล ลุงครับอันนี้นี่มีอาคารเดียวใช่ไหมครับ
อ่าพี่มันมันหลังแรกอ่ะ
อ๋อนี่หลังแรกใช่ไหมครับ
อ่าไป
อืม
ไปไป
อ๋อจะเป็นทางนู้นต่อไปใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นเป็นกุฏิวัดไปใช่ไหมครับ
อ่าที่บ้านข้างโรงเรียน
อ๋อเนี่ยตอนนี้อันนี้คือโรงเรียนแต่นี่เป็นกุฏิวัดใช่ไหมครับ
ฮะ
ตรงนี้เป็นโรงเรียนเหมือนกันนะครับ
นี่โรงเรียนมั้งอ่ะ
อ๋อ
นี่ที่วัดนี้
อืมก็นี่คือการหลังอาคารหลังแรก
หลังแรก
อ๋อนี่เป็นอาคารหลังแรกแล้วก็จะมีส่วนต่อเติมเป็นฝั่งทางนู้นใช่ไหมครับ
อ่านั่น หลังห้องหลังสามนั่นนี่ก็ไปมัน
อ๋อต่อเติมต่อเติมจนเป็น ไปดูหลังเต็มๆดีกว่า ครับนี่ก็คืออาคารส่วนต่อเติม ครับนี่ก็เป็นจุด อาคารแรก ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ
เออผมสิ้นไปแล้วอ่ะ
ปิดเลยครับ
คือผมสิ้น
อืมเอาขึ้นกรมศิลป์แล้วครับ อ๋อ
ผมสิ้นก็มาจะมาซ่อมแซมเขายังไม่เนี่ยแค่มาทำทำ
อันนี้คือกรมศิลป์เข้ามาดูแลแล้ว
อ่า
ก็รอบูรณะ
เขามาดูแลอยู่เนี่ยอันนี้เขามาแค่ค้ำยันนั่นกันล้ม
อืม
นี่มันจะล้มมาทางนู้นแล้ว
อ๋อมันก็จะล้มใช่ไหมครับแต่เขาซ่อมแซมแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่ายังนี่แค่ไม้ค้ำค้ำนั่นเอง
อ๋อ อืม
ถ้าล้มไปก็บ้านชาวบ้านเขา
<laughs> ครับ
ง่ายเขามาทางนู้น
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเป็นกรมของกรมศิลป์แล้วครับ ก็มีการซ่อมแซมบางส่วนแล้วเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรา ไป ดูอย่างอื่นต่อร้านอาหารน่าจะเยอะอยู่ครับตอนนี้